อำเภอดังนี้ 1. อำเภอพนมดงรัก
การรับราชการนะครับ ก็ เป็นการ ถอดหัวโขนนะครับ แล้วก็หมดเวลาแล้ว แล้วก็ลงจากหลังเสือสักทีนะครับ หลังจากทำงานมาเท่าไหร่อะ36 ปีบวกอีก อายุได้ทวีคูณอีก 9 ปี ผ่านพ้นนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยุคไหน นโยบายต่างๆของกระทรวงของรัฐบาลเนี่ยพวกเราก็ได้ฟันฝ่าแล้วก็ทำจน สำเร็จลุล่วงนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวท่านไม่ทราบว่าผมมาจากไหนไปไหนมาไหน อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ด้านหลังครับอ่านได้เลย เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องบรรยายมาก
สิริชัยมนาผู้บังคับ
8. อำเภอท่าตูม
ว่าราชการจังหวัดท่าน รองผู้ว่า ท่าน
สุรินทร์นะครับ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดทั้งสามท่านนะครับ ท่านหัวหน้าส่วน
วิทยาลัยครูสุรินทร์จนกระทั่งเกษียณที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านนะคะแล้วก็ได้รับความกรุณาจากหัวหน้าส่วนราชการตลอดจน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะอยู่อำเภอใดก็ตาม ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่
เข้าสู่ระเบียบวาระที่2ครับเชิญฝ่าย
ท่านที่11นะครับนางสาธิตาเจียมจิตธรรม
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่มอบหมายให้ท่านรองวินัยนะคะให้ไปเป็นประธานในงานเลี้ยงของ
ก็ยังไป ปฏิบัติงานกันอยู่นะจนวันที่ 30 ครับ ก็ ผมก็ถือว่าเป็น วาระสุดท้ายนะครับในชีวิตของการรับราชการนะครับหลังจากรับใช้หลวงมานานนะครับ ก็ ต้องล่ำลากันนะครับ เขาให้เลิกเล่นแล้วนะครับให้เลิกเล่นแล้วนะครับ ลง จากหลังเสือแล้วก็ถอดหัวโขนนะครับ36 ปีเต็ม เพราะนั้นก็ ชีวิตราชการนี่ก็ค่อนข้างผูกพันนะครับผูกพัน ยาวนาน แล้ว ก็มีไม่กี่แห่งนะที่มีความผูกพันนะครับ ถ้าไปอยู่ที่ไหน แป๊บเดียวหรือว่าไม่สนุก ก็คงจะไม่นึกถึงนะครับ แต่สุรินทร์นี่น่าจะผูกพันเยอะกับเพื่อน เพราะว่า อยู่หลายปี จนครบ 4 ปีแล้วก็เกษียณที่นี่ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ ถือว่ามีความรักแล้วก็ผูกพันพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการ เพื่อนร่วมงานนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่ ทำให้จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ย ผ่านพ้นนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำงานนะครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าจบสิ้นชีวิตราชการนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ขอ กราบลาทุกท่านนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ ทำให้ท่านไม่สบายใจนะขุ่นข้องหมองใจก็ต้องขออภัยนะครับถือว่าเราทำงานร่วมกันก็ยึดประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนเรื่องส่วนตัวไม่เคยรบกวนนะครับไม่เคยรบกวนท่าน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ